รวมคาถาปลุกเครื่องรางของขลัง สวัสดีครับท่านผู้ชม เนื่องจากมี FC ขอคาถาสวดยัดของขลัง อันนี้ผู้เล่าเดาว่า ท่านนี้อาจหมายถึงการปลุกของขลัง ก่อนใช้งาน หรือหากหมายถึงการปลุกเสกอันเป็นพิธีกรรม สวดยัดแบบนั้นแบบเป็นเรื่องเป็นราว คนเดียวคงทำยาก เพราะต้องอาศัยหลากหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยว ลักษณะนั้นเขาจะทำเป็นพิธีการ แต่ผู้เล่าคาดเดาเอาว่า เขาอาจจะหมายถึงวิธีการปลุกเสกแบบที่หลังจากที่ได้ของดีมาแล้ว แล้วเราก่อนจะใช้งานเราก็ปลุกเสกอะไรประมาณนี้นะครับ ผู้เล่าก็เลยไปรวบรวมบทคาถาและความเชื่อเกี่ยวกับมนต์คาถาที่ใช้ปลุกเสกแบบง่ายๆ คือหมายถึงเครื่องรางที่ผ่านพิธีที่ครูบาอาจารย์ท่านปลุกเสกมาแล้วนะครับ จะกล่าวถึงประมาณนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็วิธีการก็ให้รำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราก็ตั้งนะโมสามจบนะครับ อันนี้หมายถึงว่าเอามาปลุกเสกเองใช้เองนะ อารมณ์ก็จะประมาณว่าอัญเชิญบารมีครูผู้ปลุกเสก อาราธนาอิทธิคุณอิทธิฤทธิ์สิ่งนั้นให้มาสถิตหรือบังเกิดความเข้มขลังเพื่อปกป้องคุ้มครองตัวผู้สวมใส่ ก็คือตัวเราตัวผู้ถือของขลังนั้นนะ ปลุกเครื่องรางของขลังพระเครื่อง ท่านว่าวิธีนี้เพื่อเช็คดูว่ายังขลังอยู่ไหม ได้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกมาจริงหรือเปล่า อิทธิบารมีพ่อครูปู่ฤาษียังเหลือมากเหลือน้อยเท่าใด พูดง่ายๆว่าคาถานี้เหมือนจะตรวจเช็คของขลังนั้นยังเข้มขลังอยู่ไหม ที่เข้มขลังอยู่นั่นน่ะเหลือปริมาณเท่าไหร่นะจะประมาณนี้นะครับ ท่านว่าให้อธิษฐานจิตขอสัมผัสถึงบารมีครู อันนี้ท่านอาจจะหมายถึงการอธิษฐานในใจด้วยถ้อยคำของเราที่พอจะนึกออก หากเป็นผู้เล่าผู้เล่าก็จะกล่าวอัญเชิญ หรืออาราธนาเดชานุภาพ ขออิทธิแรงครูลงมาสถิตในเครื่องรางนั้นๆ ก็จะประมาณว่า ข้าแต่ครูปู่ฤาษีลูกขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนถึงบารมีครูทั้ง108โปรดเมตตาปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันภัยให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ หากเป็นผู้เล่าก็จะอธิษฐานประมาณนี้นะ ท่านอื่นอาจจะกล่าวไม่เหมือน แต่เนื้อความโดยรวมแล้วน่าจะอันเดียวกัน ท่านใดจะแปลกไปกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ไม่ว่ากัน อันนี้ท่องพอเป็นตัวอย่าง เมื่ออธิษฐานจิตพร้อมแล้ว ท่านให้ว่านะโมสามจบ จากนั้นให้บริกรรมคาถาว่า พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม นะมะพะทะนะโมพุทธายะ ท่านให้ท่อง9จบ ท่านว่าปลุกได้ทั้งพระเครื่อง วัตถุมงคลและเครื่องรางต่างๆเล่าลือกันว่าหากใช้คาถานี้ปลุกเสกเครื่องราง ก็จะสามารถตรวจเช็คได้ว่ายังคงความเข้มขลังมากน้อยเท่าไหร่ ผู้สวดบางท่านอาจจะสัมผัสถึงอิทธิบารมีหรืออาจจะเกิดอาการแตกต่างกันไปบ้างก็ มือที่ถือเครื่องรางของขลังอยู่นั้นหลังจากปลุกเสกก็อาจจะสั่นระริก พอรับรู้ได้บ้างก็บอกว่าสั่นแรงจนเห็นได้ชัดบ้างก็บอกว่ารู้สึกร้อนวูบวาบนั่นก็เป็นอาการบอกเล่าเรื่องราวหลังจากที่ได้ทดลองใช้บทคาถา ปลุกเสกเครื่องรางแต่ละอันนะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความเข้มขลังความแรงของครูนะ ผู้เล่าเชื่อว่า ตนผู้บริกรรมนั่นแหละสำคัญไม่มีใครบอกได้หรอกนะถ้าสมมติว่าเราใช้คาถาบทนี้ปลุกเสกลองดู เราจะรู้สึกได้เอง หากใครอยากรู้ว่าขลังไม่ขลังนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผู้เล่าไม่เคยแคลงใจในเรื่องของความเข้มขลังแค่เราชอบเราก็เก็บไม่ปลื้มก็ไม่รับกลับบ้านก็เท่านั้นแหละเนาะอย่าไปถามใครแล้วเขาเลยว่าใช้ได้ไหมยังไงเนี่ย ได้ยินบ่อยนะครับถ้าไม่เชื่อก็คือไม่ต้องใช้แค่นั้นแหละนะ คาถาอัญเชิญพระเครื่องสวมคอ คาถานี้คล้ายกับคาถาที่แล้วแต่สั้นกว่าเล็กน้อย ไม่ใช่ตัวบทคาถาเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะ หาว่าผู้เรานั้นนำเสนอซ้ำไม่ใช่นะ เป็นเหมือน คิดว่า เชื่อว่าไม่ได้เกิดจากการผิดพลาด ครูมนท่านคงจงใจให้เป็นอีกบทคาถาหนึ่งก็เป็นไปได้นะใช้ท่องบริกรรมก่อน เอาพระมาขึ้นสวมคอ อีกทั้งยังสามารถปลุกเสกศาสตราวุธได้อีกด้วยพระคาถานี้นะครับ เพื่อพกพาป้องกันตัว ก่อนท่องก็อย่าลืมรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตั้งนะโมสามจบจากนั้นก็ให้ว่า พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง จะท่องกี่จบก็ว่ากันไปนะเป็นคาถาสั้นๆเชื่อว่าหลายท่านมีเอาไว้ปลุกเสกพระเครื่องของตัวเองอยู่แล้วนะคนเฒ่าคนแก่น่าจะรู้จักคาถานี้ดี ผู้ที่เล่นพระจริงจังหมายถึงว่า ชื่นชอบด้วยความชื่นชมนะไม่ใช่หวังผลกำไรหรือไม่ใช่หวังกระแส นะเป็นพวกที่แบบว่าเขามีแค่นั้นเขาก็พอใจแค่นั้นเขารักของเขาแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ คาถาสั้นๆก่อนแขวนพระก็มีอีกหลายบท และก็แขวนพระของผู้เล่าก็หมายถึงว่าเอาสวมคอ ห้อยกับเสื้อผ้า มีที่หนีบเอาไว้กับกระเป๋าเสื้อ นะใส่กระเป๋าเสื้อก็ได้นะเหน็บเอาไว้ตรงนั้นตรงนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่เอาไปแขวนไว้กับผนังนะ และคาถานี้ก็เป็นคาถาปลุกพระก่อน ขึ้นคอเช่นเดียวกันนะอย่าลืมรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตั้งนะโมสามจบจากนั้นให้ว่า อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะนะมะอะอุ จิเจรุนินะชาลีติเอหิเอหิ ท่านว่าภาวนาให้ได้สามจบยิ่งดีคาถานี้เอาไว้ปลุกพระอย่างเดียวนะพระที่ห้อยคอนะไม่ใช่พระที่ จำวัดในกุฏิ อันนั้น คนละพระนะครับ ตอบก่อนที่ขาเกลียนเขาจะแย่งซีนเรานะขาเกลียนเดี๋ยวนี้ก็มาบ่อยนะช่วงนี้ ไม่รู้เขาสงสัยจะว่าง <laughs> ก็ช่างก็เถอะนะ คาถาปลุกเสกพระเครื่องเมื่อเดินทาง ท่านว่าก่อนเดินทางหวังจะให้ปลอดภัยท่านแนะนำว่านำพระเครื่องของเราที่จะติดตัวไปด้วยเนี่ยมาถือพนมมือเอาไว้แล้วน้อมรำลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัย ให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้ว่าโอมมะกะลุกลุกอิติพุทธนิมิตตังอัคระยันตังสันตังนามะ ปฏิรูปังวิเสเสอิอิพุทธ นาเมสังวิชาปุกะยะปะ ท่องบริกรรมเสร็จแล้วก็เป่าลงฝ่ามือหนึ่งครั้งเชื่อว่าจะบังเกิดอิทธิคุณบารมีครูผู้ปลุกเสก ท่านว่าจะปลุกพระเครื่องรางของขลัง ให้รู้อิทธิฤทธิ์ ให้ปลุกเสกแล้วเป่าลงไป3 ครั้งแล้วภาวนาจนกว่าจะรู้สึกได้คำว่ารู้สึกได้ท่านก็ไม่ได้ระบุชัดว่ารู้สึกยังไงนะแต่พวกเราเชื่อว่าผู้บริกรรมอาจมีสัมผัสของตนกับเครื่องรางเหล่านั้นกับเครื่องรางที่อยู่ในมือได้นะอันนี้ต้องพิจารณาด้วยตัวเองนะครับอันนี้นะแต่เราก็ต้องตั้งจิตอธิษฐานภาวนา เป่ามนต์ลงไปเชื่อว่าเป็นการปลุกเสกเพิ่มอิทธิคุณได้อีกทางหนึ่งนะครับ คาถาปลุกพระเครื่องอีกบท นะคำว่าอีกบทก็คือ คาถาเดิมแต่ถูกใช้ในอีกมุมหนึ่งและก็มีถ้อยคำที่คล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันเสียทั้งหมดอันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะครับเป็นคาถาปลุกพระเครื่องที่มีในตำราอีกบทหนึ่งท่านไม่ได้ระบุว่าเป็นของเกจิท่านใดแต่เชื่อว่าขลังไม่แพ้ที่อื่นแน่นอน อย่าลืมก่อนท่องก็รำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา ให้ตั้งนะโมสามจบจากนั้นให้ว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะ นะมะอะอุ จิเจรุนิ นะชาลิติเอหิเอหิ ท่านว่าจะเสกกี่จบก็ได้หรือจะภาวนาจนเกิดสมาธินิ่งแล้วปลุกพระเครื่องก็ได้ผลนักท่านว่าแบบนั้นนะครับ คาถาปลุกเสกวัตถุมงคล คาถานี้ในตำราที่ผู้เรามีท่านระบุไว้ว่าใช้ปลุกเสกวัตถุมงคลให้บังเกิดอิทธิคุณ วัตถุมงคลนะแต่เท่าที่ตรวจสอบเหมือนว่าจะคล้ายกับบทคาถา มหาศาสตราพระเจ้ามีความคล้ายกันนะครับแต่ มหาศาสตราพระเจ้านั้น ดูเหมือนว่าเนื้อมนต์เขาจะเยอะกว่าอันนี้หายไปบางส่วนนะ อาจจะแตกต่างกันประมาณ 10% คือมีแตกต่างกันในเนื้อความบางส่วนนะครับแต่คาถามหาศาสตราพระเจ้านั้นท่านก็ใช้ปลุกเสกเพื่อป้องกันตัวในส่วนนี้ก็ คาถาบทที่จะนำเสนอต่อไปนี้ที่บอกว่าคล้ายกันนี้ก็ ปลุกเสกพระเครื่องปลุกเสกเครื่องรางของขลังเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวเช่นเดียวกันนะ ท่านให้ตั้งนะโมสามจบจากนั้นให้ท่อง มะอะอุ อธิกมูลังตรีเทวานังมหาสัตตรา อุอุอะอะนะมะมันตา อุอะสะวามหามันตัง มะอะอุ โลปะเกเยยยัง อังกาละเสวชิโน นะโมพุทธายะสัทธโน ท่านว่าบทคาถานี้ไว้สำหรับปลุกเสกวัตถุมงคลให้บังเกิดอิทธิฤทธิ์ ใช้ทางเมตตาก็ได้ ตำราระบุไว้แบบนั้นนะครับแต่พวกเราสังเกตว่าคาถานี้คล้ายกับคาถามหาศาสตราพระเจ้า แตกต่างกันแค่ตรงที่เว้นวรรคและขาดหายไปบางส่วน คาถามหาศาสตราพระเจ้า มะอะอุ อธิกะมูลัง ตรีเทวานัง มหาศาสตรา อุอุอะอะมะมะมันตรา อุอะสวามหามันตัง มะอะอุโลปเกเยยัง องการะเสวราชิโนตรีนิอัครานิ ชาตานิ นะโมพุทธายะ สัตถุโน อันนี้คือบทคาถามหาศาสตราพระเจ้านะใช้ปลุกเสกไว้ป้องกันตัว ความแตกต่างของทั้งสองบทคาถาตรงที่จุดแรกก็คือการเว้นวรรคเขาก็จะไม่เหมือนกันแล้วถ้อยคำบางจุดก็จะแตกต่างออกไปเช่นจุดแรกก็จะเป็น อุ อุอะอะ นะมะ มันตา และบทคาถาของ มหาศาสตราพระเจ้าก็จะแบบว่า อุอุ อะอะ มะมะ มันตรา มีความแตกต่างกันอยู่ตามในภาพนั่นแหละครับ พวกเราพยายามจะชี้ชัดให้เห็นว่าความแตกต่างนะ จุดที่สองก็คือ อังกาละเสวราชิโนนะโมพุทธายะสัทธโน กับ มหาศาสตราพระเจ้าที่เขาเว้นวรรคแล้วก็ใช้คำที่แตกต่างออกไปนะ องการะเสวราชิโนตรีนิกอัครานิ ชาตานิ นะโมพุทธายะ สัตถุโนอันบนก็คือสัทธโนอันล่างก็คือสัตถุโนที่ก็คือความแตกต่าง นะพวกเรานำความแตกต่างมาให้ทุกท่านได้สังเกตต้นตำรับอาจจะเป็นที่มาเดียวกันแต่อาจจะแตกสายไปคนละทิศละทางคนละฝั่งคนละสำนัก เพื่อประโยชน์ในเชิงเด่นอีกด้านอันนั้นก็เป็นไปได้นะอันนี้พวกเราไม่แน่ใจนะครับ แค่ให้สังเกตเห็นเท่านั้นเองนะเดี๋ยวจะมีคนมาถามว่าอ้าวไม่รู้เหรอไอ้คาถาอย่างนั้นเขาเรียกอย่างนี้คาถาอย่างนี้เรียกอย่างนั้นคือบางทีพวกเรามองว่า สาเหตุที่เกิดเขาอาจจะมีจุดประสงค์บางอย่าง ตั้งใจให้เกิดก็เป็นไปได้หรืออาจจะขาดตกบกพร่องในเรื่องของการถ่ายทอดด้านการบันทึกอักษร คืออาจจะเขียนหวัดเกินไปทำให้อ่านผิดอันนั้นก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็สุดจะเดาได้นะครับก็ต้องขออภัยนะพวกเราจะไม่ชี้ชัดว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะครับแต่พวกเราเชื่อว่าดีทั้งสองอย่างนะท่านใดสะดวกใจอันไหนก็เลือกใช้อันนั้นได้ คาถาปลุกของ บทนี้ท่านว่าปลุกได้ทั้งพระเครื่อง เครื่องรางของขลังสารพัดมีอะไรก็ปลุกได้หมดว่างั้นเถอะ ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่า อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้เถิด มีข้อมูลสั้นๆว่าเป็นคาถาของหลวงพ่อปานแต่วัดไหน ท่านก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ท่านว่าภาวนา3จบ7จบตามความสะดวกเอาไว้ปลุกเครื่องรางของขลังสารพัดชนิด คาถาบูชาพระเครื่อง ของขลัง ท่านว่าหากต้องการบูชาพระเครื่องเครื่องรางสารพัดของขลังผ้ายันตะกรุดเสมาแหวนเหรียญ ตำราแนะนำว่าจะขลังนักหากจัดเป็นขันห้าด้วยแล้วนะวางในพานเดียวกัน แรงครูยิ่งมหาศาลทวีคูณท่านว่าแบบนั้นนะครับบทคาถามีอยู่ว่า อิมินาสกาเรนะอัคระยันตังสันตังปฏิรูปังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิอิมินาสกาเรนะอัคระยันตังสันตังอภิปูชยามิ ตติยัมปิอิมินาสกาเรนะอักขระยันตังสันตังอภิปูชยามิ ท่านไม่ได้ระบุว่าต้องท่องกี่จบคาดว่าน่าจะจบเดียวจากนั้นก็บริกรรม อาจจะท่านใดสะดวกเสริมด้วยบทคาถาที่อันเป็นมงคลหรืออัญเชิญครูบูชาครูอะไรก็ว่าไปอันนั้นก็เรื่องของเป็นการประกอบพิธีกรรมนะ ถ้าเรายกขันธ์ห้าเราก็ทำให้ดีๆวางไว้สักที่ใดสักที่หนึ่ง ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนปีหนึ่งค่อยมาเปลี่ยนเครื่องบูชากันครั้งหนึ่งก็ได้ เขาจะมีวันมีฤกษ์ของเขานะเราก็ไปดูอีกที บางท่านก็บอกว่าเอาตามสะดวกบางท่านก็มีฤกษ์ยามที่เหมาะ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกใจของฝ่ายใด คาถาปลุกพระเครื่อง ท่านว่าใช้ปลุกพระเครื่องทั้งปวง ได้หมดทุกตำรับ นะก็แสดงว่า อันไหนที่เป็นพระเครื่องทุกแนว ปลุกได้หมดนะตะกรุดก็ได้ประเจียดก็ดีผ้ายันต์ท่านก็ไม่ได้ห้ามสารพัดเครื่องรางที่ ปลุกเสกประจุอาคมมานั่นแหละสามารถนำไปใช้ปลุกได้ทั้งสิ้น ท่านว่าแบบนั้นนะครับ ก่อนท่องก็ควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ที่เรานึกออกนึกได้นั่นแหละนะ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ บทคาถามีอยู่ว่า นะมะนะมะสะ พุทโธภควา พุทโธเมปาการังชนาจิตตังนะมะสาพุทโธภควา ธัมโมเมปาการังชนาจิตตัง นะมะสาพุทโธภควา เทโวเมปาการังชนาจิตตัง นะมะสาพุทโธภควา เทโวเทวะสวาหะ คาถาปลุกเสกผ้ายันต์ ท่านว่าภาวนาปลุกเสกผ้ายันต์แปะไว้ในบ้านในเรือน เพื่อป้องกันภัยสารพัดให้กับทุกคนในครอบครัวได้อยู่เย็นเป็นสุขป้องกันพยานอันตรายต่างๆภูตภัยไม่มาเยือนภูตผีไม่มาใกล้ คุณไสยก็ถอยห่าง บทคาถามีอยู่ว่า นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ ปะระมังภะคะวา มะอะอุภะคะวานะมะปะทะ จะภะกะสะ ท่านไม่ได้บอกว่าต้องท่องกี่จบ เอาแต่สะดวกใจท่านเถิดบริกรรมเอาไว้เพื่อปลุกเสกปกป้องทุกคนในบ้านในครอบครัวหรือจะพกผ้ายันนั้นไปไหนต่อไหนก็เป็นการป้องกันตัว พระคาถาปลุกเสกผ้ายันต์อีกบทหนึ่ง จะว่าไปแล้วมีอีกบทหนึ่งนี่บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีหลายตำรับ แต่ลักษณะเดียวกัน อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะ ก่อนที่จะมีใครแย่งมานะครับ จะเป็นลักษณะของยันต์ติดบ้าน ยันต์ติดตัวสามารถใช้ได้ จะช่วยปกป้องคุ้มภัยคนในบ้าน ปกปักรักษาไม่ให้อันตรายสารพัดเข้ามาแผ้วพาน บทคาถามีอยู่ว่า อิติ ปาระมิตาติงสา ระงับอินทา อิติสัพพัญญมาคตา ระงับพรหมา อติโทธิ มนุปปโต ระงับมนุสสา อิติโส เตนะโม บทคาถานี้ท่านก็ไม่ได้ระบุว่าต้องท่องกี่จบ แต่ก่อนท่องก็อย่าลืมตั้งนะโมสามจบด้วยนะ เอาแต่สะดวกใจท่าน การสวดภาวนาคาถาควรจะรำลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าบทคาถาต่อไป ผู้เล่ารวบรวมมา เชื่อแน่ว่ายังมีอีกมากมาย แต่นั่นอาจจะใกล้เคียงกันบ้าง ต้นตำรับมาจากไหน ครูบาอาจารย์ใดท่านอาจจะมีเหตุมีผลมีจุดประสงค์อันควร ชื่อเดียวกันอาจจะบทท่องไม่เหมือนกัน หรือสั้นกว่ายาวกว่า อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณเพื่อตัวเอง ขอขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่กดติดตาม และให้กำลังใจกันเสมอมา พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน โชคดีล้นบ้าน โชคหมานล้นของ ในห้องให้มีแต่ทองคำก้อน ยามนอนก็ให้ได้เงินหมื่น ยามตื่นก็ให้ได้เงินแสน มีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ